Z Edition ใน model year สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนจากเดิมบ้าง กระจังหน้าใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ผมมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันทำให้รถเนี่ยมันดูมันดูสวยมากขึ้น เป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ลวดลายเป็นรังผึ้ง อันนี้คือ model year ล่าสุด นี่คือด้านหน้าของเขา Hilux กับ Revo เป็นสี Gloss Black รุ่นนี้คุณจะได้เบาะนั่งที่เป็นผ้าแบบนี้ก็เบาะเดิมเลย เบรกมือยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ คนขับไม่มีเหมือนเดิมพวงมาลัยปรับ สี่ ทิศนะครับ ก็เป็นแบบนี้เป็นยูริเทน หน้าจอเนี่ยขนาดเท่าเดิมแต่ตัว สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร มันคือ model year ล่าสุดนั่นเองนะครับ คือมันไม่ได้เปลี่ยนแบบ minor change อะไรขนาดนั้นในมุมผมนะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ เปิดตัวมาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับด้านหลังผมนะครับ New Toyota Hilux Revo D Z Edition เป็นตัว สองจุดสี่ Mid Gear Auto นะครับ ก็ราคาค่าตัวนะ ผมขึ้นให้แหละ เอาเป็นว่ารุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ทั้งเรื่องของหน้าตานะครับ แล้วก็ไส้ในมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้เราพาไปทำความรู้จักกันทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะ เราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ สองพันยี่สิบสี่ Toyota Hilux Revo D Z Edition สองจุดสี่ Mid Gear Auto รุ่นนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับก็กระจังหน้าใหม่มาเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่กำลังรอคอยนะครับ ตัว Toyota Hilux Revo D Z Edition ใน model year สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับ ตัว Hilux Revo D Z Edition ที่เป็นตัว Double Cab สองจุดสี่ Mid Gear Auto เนี่ยนะฮะมีอะไรปรับเปลี่ยนจากเดิมบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของการตกแต่งรอบคันนะครับกระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มือจับเปิดประตูฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสี gloss black ทั้งหมด และส่วนภายในเนี่ยแม้ว่าจะเป็นจอขนาดเท่าเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเนี่ยคือเรื่องของ interface เนี่ยเขาบอกว่ามันเปลี่ยนใหม่มีความไหลลื่นมากขึ้น ก่อนที่เราจะพาไปดูเจาะลึกรอบคันกันผู้ชม เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมิติตัวถัง Dimension กันก่อนนะสำหรับตัว Toyota Hilux Revo D ตัว Z Edition รุ่นนี้นะผู้ชม ในส่วนของความยาวโดยรวมเนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบห้ามิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย สามพันแปดสิบห้ามิลลิเมตรระยะต่ำสุดจากตัวรถหรือ ground clearance เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรวงเลี้ยวแคบสุดของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า เมตรนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนเลยอย่างแรกนะครับ เราไปไล่ลึกกัน ฝากระโปรงอันนี้เหมือนเดิม เป็นเส้นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยน detail นิดนึง ถ้าเป็นตัว Z Edition สมัยก่อนเนี่ยโปรเจคเตอร์ได้โคมที่เป็นแบบนี้แต่ภายในเนี่ยจะเป็นตัว Gloss Black อันนี้คือดูเต็มดูเท่มากขึ้นในความเป็นตัวเตี้ยนะครับ กระจังหน้าคือสิ่งที่เปลี่ยนเช่นเดียวกันแล้วผมมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันทำให้รถเนี่ยมันดูมันดูสวยมากขึ้น ชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ลวดลายเป็นรังผึ้งอันนี้คือ model year ล่าสุด โลโก้โตโยต้ายังเป็นปกติอยู่ยังไม่มีกล้องรอบคัน แล้วก็สิ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยมันดูดีอะตรงนี้เขียนว่า Hilux เป็นสีดำนะฮะสลัก Hilux นะฮะแล้วก็รุ่นนี้คุณจะได้ตัวไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับไฟตัดหมอกพร้อมกรอบสี Gloss Black คันเนี่ยคุณผู้ชม Z Edition ตัว model year ล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งกระจังหน้าทั้งมือจับประตูจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับนี่คือด้านหน้าของเขา เป็นไงหน้าตาเปลี่ยนเลยเห็นปะพอชิ้นตรงนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็การตกแต่งเป็นสี gloss black ทั้งหมดนะครับโป่งซุ้มล้อเป็น วายออกมาแบบนี้แต่ล้อที่คุณจะได้เนี่ยอาจจะดูเรียบไปนิดนึงนะฮะล้อและยางที่ติดมาให้จากโรงงานเนี่ยสองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็จะเป็นล้อที่เราคุ้นชินกันดีนะของ Toyota เขาดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับกรูภายในก็จะคุมมาให้แค่นี้ ขอบด้านข้างเป็นพลาสติก สี gloss ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกนะครับด้านหลังเป็นแหนบซ้อน สิ่งที่เขาเปลี่ยนใน model year ล่าสุดอีกอย่างหนึ่งเลยคือฝาครอบกระจกมองข้างไม่ว่าคุณจะซื้อสีอะไรจะเป็น gloss black แบบนี้ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวโลโก้ Hilux จะเป็นสีดำเงา มือจับเปิดประตูทั้ง สี่ บานจะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันล้อด้านหลัง สเปค สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด อันนี้ดรัมเบรกแล้วก็ช่วงหน้าด้านหลังเป็นแหนบซ้อนฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังเขียน Z Edition liner ด้านหลังไม่ได้ติดมาให้นะครับ เป็นเปลือยแบบนี้ โลโก้ Toyota ไฟเบรกที่สามนะฮะ มือจับเป็นพลาสติกสีดำด้านตรงนี้ Hilux กับ Revo เป็นสี Gloss Black ด้านล่างก็จะมี diffuser มาให้นะฮะ เป็นสี Gloss Black แบบนี้ ปลายท่อออกขวานะฮะ แล้วก็ด้านล่างตัวรถมียางอะไหล่ ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นไงดูซิเขาเพิ่มตัวระบบ Easy Lift มาหรือยังสำหรับตัวนี้ยัง มือจับอันนี้ยังไม่มี keyless นะ ยังไม่ได้มีปุ่มกดเห็นว่าเป็นไขกับล็อกตัว Jackknife Key นะฮะ อ่ะ เปิดประตูออกมานะครับ แผงประตู พลาสติกขึ้นรูป แล้วก็จะมีสติกเกอร์ คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้รถเป็นประจำทุกวัน แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วสูงได้ด้วยรอบสูงๆเป็นประจำอยู่แล้วนะส่วนใหญ่จะตันช้า แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งแบบใช้น้อยนะครับ วิ่งความเร็วต่ำใช้รอบต่ำนะฮะแล้วก็จอดเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันตัน แล้วมันจะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับ มันจะมีปุ่มกดไล่ไล่เขม่านะครับ มันก็จะช่วยลดเรื่องของการปล่อยตัว พี เอ็ม เข้ามา แต่ในอนาคตเนี่ยพอเป็นยูโรหกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเติม AdBlue แล้วนะฮะมือจับอันนี้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิม เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นงานผ้าเหมือนเดิมนะครับ ที่วางแก้ววางขวด ตรงนี้เป็น gloss black แล้วก็ที่กดกระจกลง one step ส่วนกระจกบานอื่นยังไม่ one step นะครับ ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าล็อกรถปลดล็อก ดอกลำโพงมีมาด้านล่าง tweeter ยังไม่มี รุ่นนี้คุณจะได้เบาะนั่งที่เป็นผ้าแบบนี้ก็เบาะเดิมเลย ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะครับ วัสดุวัสดุนี่แบบนี้ ปรับมือเป็นงานผ้าที่ดีไซน์เป็นแบบแนวแนวตั้งแบบเนี้ยก็จะดูแข็งๆนิดนึงนะครับ ปรับมือที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เปิดฝากระโปรงที่เปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยปุ่มไล่ ดี พี เอฟ นะอันนี้คือปรับองศาของไฟหน้า เวลาเราบรรทุกของและหน้ามันเชิด ปรับให้มันลดลงมาจะได้ไม่รบกวนสายตาชาวบ้านนะครับรวมไปถึงตัวช่องไว้สตาร์ทเนี่ยนะไว้ไขกุญแจเนี่ยมีไฟเรืองแสงมาให้ นะครับที่วางแก้วมีมาให้นี่แบบนี้เลย ตามที่คุณชอบนะฮะแล้วก็ช่องช่องแอร์รวมไปถึงกรอบทุกอย่างเหมือนเดิม แดชบอร์ดเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทน มี grip มาให้แล้วก็เป็น multifunction ในส่วนของภายในผู้ชมนะครับ แผงแดชบอร์ดตรงนี้พลาสติกขึ้นรูป ตรงนี้เป็นสีเงินนะฮะช่องแอร์เหมือนเดิม หน้าจอเนี่ยขนาดเท่าเดิมแต่ไหลลื่นมากขึ้น คลิปก่อนเนี่ยผมรีวิวตัวจอยาวนะที่เขาจะใส่ในตัวท็อปๆเนี่ย สิบจุดสองห้า นิ้วไปอะ interface เปลี่ยนจริงจอยาวสวยจริงแต่เวลาใช้งานเนี่ยเปิดกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันก็แสดงไม่ครบ คือมันแสดงแค่ตรงกลางของจอมันไม่ได้แสดงเต็มจอ แล้วก็พอไปใช้จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ลื่นขึ้นนะในมุมผมนะ ที่วางแก้วเหมือนเดิมตรงนี้ ผมเปิดยากนิดนึงนะ กล่องมีที่ปล่อยลมแอร์เหมือนเดิม ด้านล่างนะครับ ไม่ soft ที่วางแก้วทุกอย่าง ก็จริงๆอะภายในเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนเลยคือเปลี่ยนรายละเอียดของจอ ระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบนี้ ด้านล่างนะครับ power outlet แล้วก็ ยู เอส บี เป็น Type A traction control นะครับ ตัว power outlet นี่มี สอง ด้านซ้ายขวานะที่วางของที่วางแก้ว ตำแหน่งเกียร์ โหมดการขับขี่ Eco Power เบรกมือยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆที่เท้าแขนเป็นงานผ้า นะครับ กระจกหลัง ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติ กล่องเก็บแว่น ไฟส่องสว่าง มีกระจกมาให้ คนขับไม่มีเหมือนเดิม พวงมาลัยปรับสี่ทิศนะครับ ก็เป็นแบบนี้เป็นยูริเทน มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนเดิมเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีมือจับ ตะขอเกี่ยวรองรับน้ำหนักสูงสุดคือ สี่ กิโลกรัมมีทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็เบาะเป็นผ้าแบบนี้ พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ ด้านบนมีไฟส่องสว่าง มือจับ สามตำแหน่งคนขับไม่มี ตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่า ภายใต้ฝากระโปรงหน่อยดิคุณผู้ชม นี่ หนักเหมือนเดิมนะฮะ จุดค้ำอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะฝากระโปรงมีตัวกันความร้อนมาให้ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีดเหมือนเดิม เรื่องเครื่องยนต์ไม่ได้มีการจูนอะไรใหม่ นะครับ แค่จูนให้มันรองรับตัว Euro ไฟว์ เพิ่มเติมเข้ามานั่นเอง ก็คือมีตัวไล่เขม่า ดี พี เอฟ เข้ามานะ ปิดฝากระโปรงนะเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนบอกว่าเฮ้ยกระจังหน้ามันดูดีจริง นะกระจังหน้าได้ไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี นะครับ ได้ฝาครอบกระจกมองข้างได้โลโก้ Hilux ได้มือจับที่เป็นสี gloss black แล้วก็ไฟท้ายมี แอล อี ดี Light Guiding มันดูเต็มขึ้นในความเป็นตัว Z Edition นะครับ แล้วก็ภายในนะฮะเรื่องจอเรื่องอะไรปรับเปลี่ยนไปก็มันคือ model year ล่าสุดนั่นเองนะครับ คือมันไม่ได้เปลี่ยนแบบ Minor change อะไรขนาดนั้นในมุมผมนะ เครื่องเดิม ช่วงล่างเดิมนะฮะ เกียร์เดิม หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะฮะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ ได้ประมาณนี้ผมว่ามันดูเต็มขึ้นนะฮะ ยิ่งสีขาวเนี่ย การตกแต่งสีดำเนี่ย เออใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคิดเห็นอย่างไร วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ